คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากไอ้ส้มฉุนมาฝากท่านผู้ชมนะครับใช้เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับไปดูครับว่าไอ้ส้มฉุนจะให้เลขอะไรมาในงวดนี้นะครับล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าอวชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ได้โพสต์ภาพพิธีขอเลขไอ้ส้มฉุนนะครับพร้อมทั้งระบุข้อความว่าพิธีขอหวยไอ้ส้มฉุนงวด หนึ่งทับเก้าทับหกสาม เราไปดูกันนะครับพิธีขอหวยของอวชิรศักดิ์เลขปลดหนี้จากไอ้ส้มฉุนนะครับจะได้เลขอะไรมากันนะครับไอ้ส้มฉุนจะให้เลขอะไรมากันนะครับนี่ครับ ก็เป็นพิธีขอหวยนะครับไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยนะครับก็ได้เลขมาเป็นแบบนี้นะครับที่เห็นผ้าแดงนะครับเลขผ้าแดงเราไปดูกันชัดๆนะครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับมาดูกันชัดๆดูกันเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับเลขผ้าแดงไอ้ส้มฉุนให้มาแล้วนะครับก็ได้แก่เลขห้าแปดครับสองตัวข้างบนนะครับแล้วก็สามตัวข้างล่างมีเลขศูนย์หกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับได้เลขมาสองชุดนะครับห้าแปดและศูนย์หกเจ็ดครับไอ้ส้มฉุนให้มาแล้วนะครับแอดก็เขียนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับห้าแปดศูนย์หกเจ็ดตรงนี้นะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับไอ้ส้มฉุนก็มาให้โชคให้ชัยเราแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจากอวชิรศักดิ์เลขปลดหนี้มากๆนะครับที่ให้ข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยจากไอ้ส้มฉุนมาฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขไอ้ส้มฉุนห้าแปดศูนย์หกเจ็ดทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ